บัดนี้วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า ที่ข้าพเจ้านายกิตติเมธ ปิวรัตน์ขอถวายเสียงสวดมนต์สาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ขอถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องเทอญ สมันตาจักวาเรสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุ สัคขโมคทัง สัคเคกาเมจรูเปคีริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเถจคาเมตรุวนาคาเนเคหวัตุมหิเขเต ภุมาจายันตุเทวาทะละทะละวิสเมยขะคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวราชนังวะสาธโมเมสุนันตุ ธัมมัสสวนการโรยัมพทันตาธัมมัสสวนการโรยัมพทันตาธัมมัสสวนการโรอยัมพทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สัต นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เอวเมสุตังเอกังสมัญญังภควาสักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิงมะ มหาวเน มหตา ภิกขุสังเคนะสิทธัง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิสัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสหิจโรกธาตูหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติ ภควันตัง ทัสสนายะภิกขุสังคัญจะ อะทะโขจะตุนัง สุทธาวาสกายิกานังเทวานัง เอตทะโหสิ อายังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สิทธังปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิโรกธาตูหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะ ยันนูนะมะยปิเยนะภควา เตนุปสังกะเมยามะ อุปสังกมิตวาภควโต สันติเก ปัจเจกคาถา ภาเสยยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยยถาปิ มานะภระวา ปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังปสาเรยะ ปสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุ อัตรา ราหิตาภควโต ปุระโต ปาตุระหังสุอาถาโขเทว อาถาโขตาเทวตาภควันตัง อภิ วาเทวตา เอกมันตังอัทังสุ เอกมันตังทิตาโขเอเอกาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยภวะ นัสมิง เทวกายา สมาคตา อาคตัม หะอิมังธัมมสมยัง ทักขิตา เยวะ อปราชิตะสังคันติอัฏโข อปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตตะ ภิกขโว สมาทหังสุจิตตัง อัตโย อุชุกะ มะกังสุ สารถี วเนตา นิคเหตวาอินทริยา นิรักขันติปันทิตาติอัฏโข อปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เชตวาขีลังเชตวาปริคังอินทขีรัง โอหัจจะมะเนชาเต จะรันติสุทา วิมราจัก ขุมตาสุทันตาสุสู นาคาติอัฏโขอปราเทวตาภควโตสัน ติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิ พุทธังสรณังคตา เสนเต คมิสันติ อปายะภูมิง ปหายะ มานุสังเทหัง เทวกายังปริ ปูเรสันตีติ อาถโขภควาภิกขูอามันเตสิ เยปุเยนะภิกขเว ทะเสสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตัง ทัสสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเว อเหสุง อติตมัทธานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวะ เทว ตาสันนิปติตา อเหสุงเสยยถาปิไมหัง เอต ระหิ เยปิเต ภิกขเว ภวิสสันติ อนาคะตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตา ภวิสสันติ เสยยะถาปิ ไมหัง เอต ระหิ อาจิกิสสามิ ภิกขเวเทวกายานัง นามานิ กิตยิสสามิ ภิกขเวเทวกายานัง นามานิ เทสิสามิ ภิกขเวเทวกายานัง นามานิ ตังสุนาถะ สาธุกัง นะมะสิกะโรถะ ภาสิสามีติ เอวัม ภันเตติโข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะวา เอตทะโวจะ สิโรกะ มะนุกัสสาติ กัสสามิ นัตถะภุมมา ตทัสสิตาเยสิตา คิริคัพพะริง ปะหิตัตตา สมาหิตาตุถู สีหาวะสัลลินา โลมหัง สาภิสัมพุโน โอทาตมะ นะสาสุทธาวิปสัน นะ มะนาวิลาภิญโญ ปัญจสเต นัตตวา วะเน กาปิลวัฏฐเวตโต อามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเต วิชานาถะภิกขโวเตจะอาตปรมะกุงสุตวาพุทธศาสนังเต สัมปา ตุระหุยานัง อมนุสสานะทัสสนัง อเปเก สตมัทธขุง สหัตถังอัฏฐสตริง สตังเอเก สหัสสานัง อมนุสสานะมัทธักสุง อเปเก นันตะมัทธักขุง ทิสาสัพพาภุตา อหุง ตัญจะสัพพัง อภิญญายะ วะวัคขิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิ สัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเต วิชานัถะภิกขโวเยโวหัง กิตยิสามิ คิราหิอนุปุปโส สัตตสหัสสา วะยักขาภุมมา กาปิลวัฏฐวา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมะวตายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อิเจเตโสฬสะสหัสสายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชา ราชคาหิโก เวปุลลัสสะ นิเวสนังพิญโยนัง สตะสหัสสัง ยักขาปยิรุปาสติ กุมพิโรราชคาหิโกโสปาคะ สมิติงวนัง ปุริมันจติสังราชาทัตรัตโถปัสสาสติคันทัพพานังอาธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหโวอินทมานามหาภรายทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยาสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจติสังราชา วิรุณโหตัปปสาสติกุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตัสสะพหโวอินทมานา มหาภารายทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปักโขปัสสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหโวอินทมานามหาภารายทิมันโตชุติมันโตวนะมันโต ยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจติสังราชากุเวโรตัปปสาสติยักขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหโวอินทมานามหาภรายทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทัตรัตโถทักขินะ ทักขิเนนะ วิรุหโกปัจ ชิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตา จะ ตุโรทิสาทัทันนมานาอักถังสุวเนกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคู วัญจนิกา สถากามากายา กุเวนทุเวนเตทุวิตูจวิถุโตสหะจันทโนกามเสโถจะกินทุนันทุนิทันทุจะปนาโท โอปะ มัญโย จะ เทวสู โตจะ มาตาริจิตตเสโนจะคันทัพโพนโรราชา ชโนสโพอาคู ปัญจสิโค เจวติมพรูสุริย วัชสาเอเตจันเย จะราชาโนคันทัพ พาสหราชุ พิโมทมานาอภิ กามุงภิกขูนังสามิติงวนังอาถาคู นาภาสานาคา เวสารา สหตัชกา กัมพะลัสตะรา อาคู ปายาคาสหะ ญาติภิยามุนา ธะตะรัฏฐาจะอาคูนาคายะสัสสิโน อะเว อะเรวะโน มหานาโคโสปาคาสมิติงวนัง เยนาระ นาคะราเช สหสา หะรันติทิพพา ทิชาปักขิ วิสุทธจักขูเวหาสยาเต มนะมัชฌปัตตาจิตราสุปันนาอิติ เตสะนามัง อภะยันตทา นาคะราชา สมาสีสุปันนโต เขมะมะกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปัทวะ ยันตานาคาสุปันนาสรณะมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทธังอสุราสีตาภาตโร วาสะวัสเสเตอิทิมันโตยะสัสสิโนการกัญชาภิ มหาพิสมาอสุรา ทานะ เวขสา เวปจิตติสุติติ จะปหาราโท นะมุจีสหสตัญจะ ภริปุตตานังสัพเพ เวโรจะ มานกา สันไนหิตวาภริงเสนัง ลาหุภัทธมรปุง สมโยธานิ ภัททันเตภิกขูนังสมิติงวนังอาโปจะเทโวปฐวีจะเตโช วายโย ตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหเมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายะสัสสิโสยะสัสสิโน ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะ ทุเวยะมาจันทสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุรักขิตาสุริยัสสูปนิสา เทวาสุริยมาคู ปุรักขิตา นักขัต ตานิปุรักขิตวาอาคู มันทภระมันทภะลาหกา วสูนังวาสโวเสโถสกโกปาคะ ปุรินทโททะเสเตทัสทากาเยกายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยะสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสหภูเทวาชลมัคคิสิขา วิระ อริฏฐกาจะ โรชาจะอุมา อุป ผนิพาสิโน วรุณา สหพรัม มาจะอุ จะอัจจุตาจะ อเนชกา สูเลยะรุจิราอาคูอาคู วะ สวะเนสิโนทัสเสเตทัสทากายเยกายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมา นามหาสมานา มานุสามานุสุตตมา ขินทปาทู สิกาอาคูอาคู มโนปตูสิกาอัฏฐาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปาระคาปหาปาระคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกาการุมา อรุณาอาคู เวคณะ สา สห โอทาตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวา วิจักขณา สทามัตตา หารัคชา มิสกา จะยะสัสสิโน ธนะ ยังอาคา ปะชุนโนโยทิสา ภวิก อภิวัสสติทัสเสเตทัสทา กายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามา กัตถกาจะ ยะสัสสิโน ลัมพิตาลัมพิตกา ลามะเศรษฐา โชติ นามาจะ อาสวานิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปารนิม มิตาทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทะเสเต เทว กายาสัพเพนานัตตวันนิโน นามัน วะเยนะอาคันฉุงเยจันเย สทิสาสห ปวุฒชาติมะขีลังโอคะตินะ มะ นาสวัง ทักเขโมคะตรังนาคังจันทังวะ อสิตาติตัง สุพรัมมาปรมัตโตจะ ปุตตาอิทิมันโตสห สนังกุม มาโร ติโส จะโสปาคะ สมิติงวนังสหพรัมมโรกานังมหาพรัมมทิติ ทติอุปันโน ชุติมันโต พิส มากายโย ยะสสิโสทะเสเต ทะเสถะอิสราอากู ปัจเจกวะ สวัตติโนเตสัญจะมัชฌโตอาคา หาริโต ปริวาริโตเจเตจะสัพเพ อภิกันเตสินเทเทเวสัพพรัมมะเกมาระเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะ มันทิยัง เอถะไคหัตถะพันธะ ราเคนะ พันธมัตถุโว สมันตา ปริวาเท ป ริวาเลทะ มาโว มุญจิตถะโกจิ นังอิติ ตัตถะ มหาเสโน กันหะ เสนัง อเปสยิ ปานินาตระมาคัจฉะ ปรมาหัจจะสรังกตวานะ เพระวังยะถาปาวุสสโก เมโค ธนยันโต สวิชุโก ตถาโส ปัจจุทาวติสังกุโท อะสยังวะเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะววัคคิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิ สัทธาสาวเกสาสเนระเต มาระเสนาภิกันตา เตวิชานัถะภิกขโวเตจะอาตปรมะกุงสุตวาพุทธัสสาสนัง วีตะราเคหิปากามุงเนสัง โลมัมปิอัญชยุงสัพเพ วิชิตสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวเก สาวกาเตชะเนสุตาติ